คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของงวดวันที่ 16-17 นี้นะคะเพื่อนๆพี่ ตัวเลข ที่นาคคัดขึ้นมานี้นะคะ จะเป็นตัวเลขที่ไม่มานะคะ ไม่มาล่างนะคะ จะเป็นตัวเลขคู่ที่ไม่มาล่างนะคะ อันนี้นาคก็คิดว่านาคคัดดีแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่เนาะ ก็เอามาให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่อง ตัวเลขที่ไม่มาล่างนะคะ ในนี้นะคะเพื่อนๆพี่มันจะกลับในตัวนะ ชุดที่1นะคะ ก็จะมี02นะคะ 2448 6057 แล้วก็06นะคะ แล้วก็20แล้วก็42นะคะ แล้วก็66 84 11 33 51นะคะ แล้วก็9739แล้วก็15แล้วก็93แล้วก็75แล้วก็88แล้วก็79นะคะ ตัวเลขมันจะสลับกับในนี้ของมันนะคะ เพื่อนๆพี่เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู ตัวเลขที่ไม่มาล่างนะ ตัวเลขคู่ที่ไม่มาล่างนะคะ ตัวเลขคู่ที่ไม่มาล่าง อันนี้นาคก็ว่านาคคัดดีแล้วนะคะ มันน่าจะอยู่อ่ะ น่าจะอยู่ ถ้ากลับในชุดของเขาแล้วนะคะ มันก็จะมีอยู่ นะ 4 20จะมีอยู่20นะคะ20นี่คือกลับในตัว20ก็คือกลับในตัว ตัวเลขที่ไม่มานะคะ อันนี้นาคก็คัดออกมาจากล็อก13นะคะ ตอนนี้นาคใช้ล็อก13กับล็อก15นะคะเพื่อนๆพี่ อันนี้นาคเอาไปตัดดับในชุดล่างให้แล้วนะคะ อันเนี้ย หรือว่าใครที่มีชุด ของตัวเองทำอยู่นะคะ ก็เอาชุดนี้เข้าไปใช้ได้นะคะเพื่อนๆพี่หรือดูก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยคือนาคเพิ่งกลับมาลง เป็นงวดนี้งวดแรกนะคะ เป็นงวดนี้งวดแรกนะ ก็ไม่ได้ลงมาก็นานพอประมาณนะคะ ชุดนี้เนาะ ไม่ได้ลงมา นาน แต่ถ้าเป็นชุดแบบนี้นะคะ1 ปี1 ปีเขาจะหลุดอยู่ประมาณ3 งวด ไม่เกิน4 งวดนะคะพี่เต็มที่เลย4 งวด บางปีนะคะบางปีก็ไม่ถึงนะ อย่างปีที่แล้วนี่ก็น่าจะ ไม่ถึง3นะ ประมาณ2 งวดถ้าน่าจำไม่ผิดนะ ของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ย ถ้าไล่ดูแล้วเนี่ย คือมันน่าจะหลุดอยู่ประมาณ2 งวด แต่บนนี้รู้สึกว่าน่าจะหลุด3แต่ล่างรู้สึกว่าน่าจะหลุด2นะคะ อันนี้ก็คือเป็นปีแรกของปี68นะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่เป็นคลิปสั้นๆนะ